อืม แน่แน่แน่พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาเชียร์ไม่เอาไม่ปีนไม่ปีนไม่ปีนไปลงไปลงไปลงไปก่อนลงไปลงไปโอ๊ยเจ็บ อ้วนแล้วน้ำหนักของพาเพลินที่ชั่งเมื่อวานนี้เนาะที่ไปตรวจสุขภาพมา ยี่สิบจุดเจ็ด กิโลค่ะ <laughs> แม่โอ๋ก็เลยบอกว่างดอาหารเสริมแล้วนะป้าไข่ต้มฟักทองอ่ะกินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวพอ เอ้ย ว่าแต่ป้าว่าสั่งอาหารให้ลูกย่างอาหารเม็ดน่ะ หยุดโน ไม่โอ้โห เป็นไง กระจัดกระจายของเต็มเลยหลังจากไลฟ์สดเสร็จ โอ้โห คุณจ่อยคุณจ่อย นอนได้แล้วลูกตื่นขึ้นมาทำไมเมื่อกี้ก็หลับซุกกันอยู่ไม่ใช่หรอ อะไร อะไรมองแต่คลังขนมอะ ละเมอแล้วค่ะเพลินไปนอนไปแม่ดับทีวีแล้วปิดทีแม่จะปิดทีวีแล้ว นะ ปิดทีวีแล้วไปให้ป้ากอดก่อนไปแล้วก็นอนแล้วแม่ก็ง่วงมากวันนี้นอนดึกเกินไปแล้วเนี่ย ไม่ให้แล้วนะไม่ให้ไม่ให้นอนนะ นอนลูก นอนนะนอนนะโอเคละโอเคละงั้นนอนนะ นอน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  เพ้อแล้วละเมอแล้วนอน เออ หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเห็นไหมง่วงอยู่แล้วเนี่ยเอานอนลูกนะโอเคบ๊ายบาย มาตรงนี้แล้วเหรอ เดี๋ยวมาตรงนี้แม่ก็ไม่ให้นะแม่จะปิดไฟปิดทีวีจริงๆแล้วนะ นอนแล้วนะ บ๊ายบายนะบายบ๊ายบายอีกรอบจริงๆแล้วนะ นะไม่ต้องลุกมาไม่ต้องลุกมามาทำไมไม่มีอะไรนอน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 เศร้าเศร้าเศร้านอนนอนนอนนะนอนนะนอน <laughs> นอนนะนอนคนสวยนอนนะคะแม่ง่วงมากแล้วค่ะแม่ง่วงมากแล้วค่ะนอนนะคะนอนนะคะคนสวยนอนนะคะนอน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 อ่ะบายบายนอนนอนนอนบ๊ายบายมานี่ละ <laughs> คือทำยังไงแล้วแม่นอนไงอ่ะ แม่นอนไง แม่นอนทับไปเลยนะดูสายตาดูสายตาคือไม่พอน้องนุ้งไม่พอใจมันน้องอยากกินขนมไงไม่เอาแล้วนะนอนนะนอนนะแม่ได้โปรดลูกได้โปรดเดี๋ยวจะไปหาซื้อปลอกคอให้ใหม่อันนี้ขาดแล้ว อืมซื้อปลอกคอใหม่ แล้วก็เปลี่ยนที่ ที่ผูกหนูใหม่ เออไม่ต้องเหลือกตามองนะ พรุ่งนี้เช้าค่อยกินนะพรุ่งนี้เช้าตื่นแล้วบอกให้ป้าสะกิดเลยนะ ไปอ่ะเทงตึ้งไปเทงตึ้งไป เออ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 นอนได้แล้วนะลูกนะโอเคโอเคไม่นอนดมตูดตรงเนี้ยแหละโอเค บ๊ายบายจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ